สื่อถึงกัน นะครับ ระหว่างท่านผู้ประกอบการและภาครัฐนะครับ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำนะครับ ก็ที่เดียวในกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วเราก็มีสำนักงานสาขาอีกอันหนึ่งอยู่ตรงรัชดาภิเษก เดิมก็คือกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ แล้วเราเปลี่ยนชื่อเนื่องจากโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อทันเหตุการณ์หรือทันสมัยก็คือมันทั้งซื้อและขายร่วมกัน เวลาเราไปติดต่อต่างประเทศเราบอกว่าเราจะไปขายอย่างเดียวนี่เขาก็ จะไม่ต้อนรับพวกเรานะครับ เพราะเราจ้องจะไปขาย ซึ่งจริงๆมันเป็นหน้าที่ของเรานะครับ เราเลยต้องเปลี่ยนชื่อ มาเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็คือทำหน้าที่สองด้านทั้งเทรด ทั้งขายและซื้อนะครับ ส่วนซื้อเนี่ยเป็นเรื่องการ sourcing นะครับ ก็คือการหาแหล่งวัตถุดิบ หา ปัจจัยต่างๆที่ทำให้การค้าของเราเนี่ย ได้ประโยชน์นะครับ เช่น ที่ไหนของถูกกว่า ที่ไหนของถูกกว่านะครับ วัตถุดิบถูกกว่า ก็อาจจะไปหาที่นั่นแล้วนำมาผลิตเพื่อส่งออกนะครับ มันก็เป็นกลยุทธ์วิธีการหนึ่งของผู้ประกอบการนะครับ เราก็มีหน้าที่หาแหล่งวัตถุดิบให้นะครับ ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยครับ เรามีทั้งหมดที่อยู่ในภูมิภาคนะครับ มีอยู่ 5 ที่นะครับ ก็มีอยู่ที่เชียงใหม่ ขอนแก่น จันทบุรี แล้วก็สุราษฎร์ธานี แล้วก็สงขลา ก็ครบ 5 ภูมิภาค ส่วนในภาคใต้จะเห็นว่ามี2สำนักงานอยู่ที่ที่หาดใหญ่และสุราษฎร์ เนื่องจากทางภาคใต้ค่อนข้างจะ วุ่นวายนิดหน่อยนะครับ เราก็เลยต้องแยกสำนักงานออกมาเพื่อให้ผู้ประกอบการสะดวกในการไปหา ส่วนที่ขอนแก่นคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในขอนแก่นเนี่ย เราครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 20 จังหวัดนะครับ ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับสำนักงานเราก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนี่เองนะครับ อยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ ข้างเลยบิ๊กซีมา นิดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องของต่างประเทศ เรามีสำนักงานตั้งอยู่ในเป็นสาขาย่อยนะครับ มีอยู่ 61 สำนักงานทั่วโลกนะครับ ใน 61 สำนักงานทั่วโลกเนี่ยจะทำหน้าที่ แนะนำการค้า นะครับ สืบค้นหาผู้ซื้อนะครับ หาแหล่งวัตถุดิบ หาเรื่องกฎหมายระเบียบอะไรเพื่อเตรียมพร้อมให้กับพวกท่าน โดยวิธีการทำงานจริงๆถ้าเกิดท่านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการส่งออกนะครับ ก็สอบถามไปได้โดยตรงที่สำนักงานในต่างประเทศก็ได้นะครับหรือจะกลับมาถามที่สำนักงาน ในภูมิภาคก็คือที่ขอนแก่นนี้ก็ได้นะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษาสารพัดรูปแบบนะครับเรื่องเกี่ยวกับการค้า ในแต่ละปีเนี่ยสำนักงานส่งเสริมการค้าที่ในภูมิภาคเราเนี่ยเราได้ทำเป็นข้อมูลรวบรวมไว้นะครับว่าในปีปีหนึ่งเนี่ย งานหลักๆที่เราทำเนื้องานที่เราทำจริงๆตอนนี้มีอะไรกันนะครับ งานหลักๆที่เราทำเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเราไปอยู่ในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะครอบคลุม หลายวิธีการนะครับ อย่างแรกที่เราให้ทำที่เราให้บริการก็คือเราให้คำปรึกษานะครับ โดยในแต่ละ เดือนนะครับในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้เข้ามาสอบถามเราเรื่องการส่งออกว่าจะทำอย่างไร นะครับจะทำอย่างไร หรือมีปัญหาอะไรก็จะถามเรานะครับ เราก็จะต้องทำหน้าที่ตอบคำถามให้ท่านนะครับโดยต้องไปค้นออกมาให้ท่านว่า เพื่อหาคำตอบให้ท่านนั่นแหละว่า มันอย่างไรอะไร ให้ตรงตามความต้องการของท่านนะครับ ส่วน ท่าน ทั้งหลายที่บางครั้งนะครับยังไม่ทราบเลยว่าการค้าขายคือส่งออกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หลายท่านเนี่ยมาถามเราบอกว่าอยากจะส่งออก อยากจะส่งออกนะครับอยากจะค้าขายต่างประเทศมาถามเราว่า จะส่งอะไรดีนะครับ เรา เป็นคำถามที่เราได้ยินบ่อยมากและเป็นคำถาม ที่ถูกถามเป็นประจำ นะครับว่าจะส่งอะไรดี เราจะต้องถามกลับไปเลยว่า ท่านมีความรู้ด้านการส่งออกเรียบร้อยแล้วหรือยัง นะครับหรือท่านเคยส่งออกแล้วหรือยัง หรือท่านมีสินค้าเป็นของตัวเองหรือยัง